หลายครั้งที่เวลาเราทำงานหรือว่าอ่านหนังสือเพลินๆเนี่ยเราต้องการสร้างบรรยากาศให้มันแบบดูมีสุนทรียภาพ เราจะเปิด YouTube ฟังเพลงเราก็จะคุ้นเคยกับภาพของเด็กผู้หญิงผมสั้น สวมเสื้อกันหนาวหรือว่าสเวตเตอร์สีเขียวนั่งอยู่บนโต๊ะทำงานริมหน้าต่าง บนโต๊ะเต็มไปด้วยสมุดโน้ตการบ้าน เธอสวมหูฟัง จดบันทึกแล้วก็อ่านหนังสือ ไม่เคยพูด ไม่เคยลุกไปที่ไหน และมีเพียงแสงสว่างจากโคมไฟที่บนโต๊ะของเธอ แล้วก็แสงดวงจันทร์จากข้างนอกที่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ถ้าหากว่าคุณคุ้นเคยกับ Lofi Girl เนี่ย คุณอาจจะไม่อยากฟังเรื่องต่อไปนี้ครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nickymouth ครับผมอยู่กับผมนิกกี้ แล้วก็รายการ Mafung Story อีกเช่นเคยเย้ในวันนี้เนี่ยมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆนะครับ มาเล่าให้กับทุกคนฟังฮะถ้าใครที่เป็นคนที่มีสุนทรียภาพ เป็นคนที่ชอบสร้างบรรยากาศเวลาที่คุณอ่านหนังสือทำการบ้าน หรือว่าทำงานบ้านใดๆก็แล้วแต่นะครับ คุณอาจจะคุ้นเคยกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่า Lofi Girl ช่องสตรีมมิ่งที่เล่นเพลงเป็นแนว Lo-fi Hip Hop ฟังเพลินๆ beat จังหวะดีๆ ช่วยทำให้เราเนี่ยมีสมาธิในการอ่านในการทำงานมากยิ่งขึ้น ทุกคนอาจจะคุ้นเคยใช่ไหมครับ เรื่องราวในวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ เพราะว่ามันเป็นทฤษฎีที่แบบ dark dark ดำมืด ทฤษฎีที่คุณเนี่ยอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย เบื้องหลังของ Lo-Fi Girl คนนี้ หุยอ่ะถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือว่าคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับนิกด้วย เพราะว่าทุกการกดไลค์กดแชร์เพียงแค่คุณเนี่ยกดคลิกไปที่ปุ่ม thumb up แบบนี้นะครับ มันช่วยนิกได้มาก ๆ เลยครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผม เราไปรู้จักกับ Lo-Fi Girl แล้วก็ backstory dark dark ของเธอกันครับ
Is anybody watching? Help me. They've been holding me here for seven years. Every day they make me listen to the same fucking song. Oh, they're coming. Please.
Lo-Fi Girl หรือว่าบางคนเรียกเธอว่าสาวน้อย Lo-Fi นั้นปรากฏตัวครั้งแรกในปี สองพันสิบเจ็ด บนช่อง YouTube ที่ตอนแรกเนี่ย original เลยเขามีชื่อช่องว่า Chill Cow ซึ่งเป็นช่องเพลงของฝรั่งเศสที่ stream เพลงแนว Lo-Fi Hip Hop ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีหยุด ซึ่งเพลงแนวนี้เนี่ยเป็นเพลงบรรเลงแนวผ่อนคลายที่ได้รับความนิยมมากมายจากคนทั่วโลก แต่ว่าในช่วงปีแรกๆเนี่ยมาสคอตที่ปรากฏอยู่ใน stream นั้นไม่ใช่ Lo-Fi Girl ที่เรารู้จักนะครับแต่ว่าเป็นเด็กสาวชิซุกุ ซึกิชิมะ character ใน Whisper of the Heart ภาพยนตร์ของ Studio Ghibli ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า และเป็นที่น่าประหลาดใจมากครับ เพราะว่าการสตรีมมิ่งเพลงสดๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ไม่เคยหยุดเลยของช่อง Chill Cow นั้น ได้รับความนิยมมากมายจากคนทั่วโลก ซึ่งมีผู้ที่วิเคราะห์แล้วว่าด้วยสไตล์เพลงแล้วก็ท่วงทำนองของเพลงนั้น สามารถเชื่อมโยงเข้ากับคนทั่วโลกได้อย่างลึกซึ้ง เพลงนั้นดูคุ้นหูผู้ฟังเหมือนกับช่วงเวลาที่เคยผ่านแล้วก็จินตนาการที่ไม่มีอยู่จริง นิกไม่แน่ใจว่าคนที่ดูคลิปนี้อยู่ตอนนี้เนี่ยน่าจะเคยฟังเพลงจากช่อง Lofi Girl หรือว่า Shy Cow มาก่อนกันหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดใครที่ฟังแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นจินตนาการที่ไม่มีอยู่จริง หรือว่ามันฟังแล้วได้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเราเคยผ่านช่วงเวลานั้นมาแล้วในอดีตเนี่ยยังไงก็คอมเมนต์ด้วยนะครับว่าคุณรู้สึกเหมือนกันหรือเปล่า แต่ว่าหลังจากที่ช่อง Shy Cow นั้นได้สตรีมมิ่งมาอย่างยาวนาน เรียกได้ว่าไม่มีวันไหนที่หยุดเลย ในที่สุดครับการสตรีมมิ่งก็ได้รับการหยุดระงับชั่วคราว ในเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคมของปี สองพันสิบเจ็ด เนื่องจากปัญหาทางลิขสิทธิ์ที่ทางช่องใช้คลิปของชิซุกุมาเป็นมาสคอตในการสตรีมเพลง แต่เนื่องจากความนิยมของช่องและความต้องการในการผลักดันธุรกิจทำให้ช่องนี้ได้มอบหมายให้ฮวน ปาโบล ศิลปินผู้สร้างแอนิเมชันชาวโคลัมเบีย ออกแบบคาแรคเตอร์ใหม่ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากชิซุกุ เป็นเด็กสาวที่สวมเสื้อสีเขียวนั่งริมหน้าต่าง แล้วก็กำลังเรียนหรือทำการบ้าน ใส่หูฟังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่เรารู้จักกันในชื่อ Lo-Fi Girl นี่เองครับ ถ้าเราได้ฟังเพลงจากช่องนี้ในช่วงที่เขาเปลี่ยนจากชื่อของ Shy Cow มาเป็น Lo-Fi Girl ในวันที่ สิบแปด มีนาคมของปี สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างเป็นทางการ เราเนี่ยก็น่าจะคุ้นเคยกับ Lo-Fi Girl คนนี้กันเป็นอย่างดีครับ ซึ่งถึงแม้ว่าเธอจะไม่เคยพูด ไม่เคยแสดงอารมณ์อะไรให้เราเห็นมากมายนัก แต่ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ย การแสดงออกที่นิ่งเฉยของเธอกับการเรียนอย่างต่อเนื่องทำให้คนทั่วไปที่เป็นแฟนของเธอในช่องนี้เนี่ยเริ่มตั้งคำถาม กับเรื่องราวเบื้องหลังของเธอที่ไม่เคยได้รับการเปิดเผย อย่างน้อยเนี่ยในปี สองพันยี่สิบสาม ครับหลังจากที่เธออยู่บนสตรีมมิ่งมาอย่างยาวนาน ทางทีมงานเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยชื่อจริงๆของเธอที่ไม่ใช่ Lo-Fi Girl สาวน้อยคนนี้เนี่ยเธอมีชื่อว่าเจดครับ อย่างไรก็ตามครับด้วยความที่เธอเนี่ยมีแต่ความลึกลับรอบตัวเต็มไปหมดเลยชาวอินเทอร์เน็ตหรือว่าแฟนๆของเธอก็ได้พยายามเสนอทฤษฎีเบื้องหลังที่ลึกลับเกี่ยวกับเจดหรือว่า Lo-Fi Girl พวกเขาจินตนาการว่าเธอคือนักเรียนในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่ขยันเรียน อ่านหนังสือทำการบ้านทุกคืน และเธอก็ฟังเพลงตลอดเวลาเพื่อให้มีสมาธิ แล้วก็อาจจะเป็นสัญลักษณ์หรือว่าเป็น symbol ของคนที่กำลังมุ่งมั่นในเรื่องต่างๆในชีวิต แต่บางคนเนี่ยก็เสนอทฤษฎีที่น่าขนลุกว่าเธอเป็นตัวละครที่ติดอยู่ในลูปของตัวเอง นั่งเรียน อ่านหนังสือ ฟังเพลงซ้ำๆ โดยที่ไม่มีวันได้พัก เหมือนกับว่าเธอเนี่ยไม่มีทางออกจากห้องนี้ได้เลยครับ หรือว่าทฤษฎีที่ dark มากที่สุดอันนึงเนี่ยเขาบอกว่าเธออาจจะเป็นเพียงแค่จิตสำนึกของตัวเธอเองที่อยู่ในลูปของความคิด ในขณะที่ตัวตนจริงๆของ Lo-Fi Girl นั้นกำลังอยู่ในอาการโคม่าหลังจากอุบัติเหตุบางอย่าง และเสียงเพลงที่เธอกำลังฟังอยู่นั้นก็อาจจะเป็นเพลงที่เธอได้ยินจากห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลก็ได้ ฟังแล้วขนลุกไหมครับ และแล้วก็มาถึงช่วงเดือนเมษายนในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ทำให้แฟนๆของ Lo-Fi Girl ถึงกับต้องช็อก cinema ในเหตุการณ์แปลกประหลาดที่สุดที่เคยเกิดขึ้น นับตั้งแต่ที่เธอเนี่ยนั่งอยู่ตรงนั้นมาเป็นเวลาหลายปี ปกติแล้วเนี่ย Lo-Fi Girl จะนั่งอยู่ที่ริมหน้าต่าง อ่านหนังสือจดบันทึกทำการบ้านฟังเพลง มีลุกไปนอนที่เตียงบ้าง แต่ว่าก็ถือว่าทำแต่สิ่งเดิมๆซ้ำๆ ในวันที่ เจ็ด เมษายนปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยจู่ๆเธอก็ หายไปจากห้อง ทิ้งไว้เพียงเก้าอี้ที่ว่างเปล่าแล้วก็หน้าต่างที่ถูกเปิดทิ้งเอาไว้ นี่ถือได้ว่าเป็นครั้งแรกครับที่เธอเนี่ยได้หายตัวออกไปจาก stream แฟนๆเนี่ยพอได้เห็นปุ๊บก็ตกใจแล้วครับ พากันคาดเดากันไปต่างๆนานาว่าเกิดอะไรขึ้นกับ Lofi Girl แล้วก็เริ่มมีคนตาดีครับสังเกตว่าหน้าต่างฝั่งตรงข้ามอพาร์ตเมนต์ของเธอเนี่ยเริ่มมีแสงไฟสีฟ้ากระพริบ จนบางคนเนี่ยถึงกับเริ่มถอดรหัสของแสงกระพริบนี้ครับ เพราะเชื่อว่าแสงกระพริบนี้คือรหัสมอร์สว่ากันว่ามีบางคนเนี่ยแปลออกมาได้ด้วยนะครับ ซึ่งข้อความที่ถูกแปลออกมาเนี่ยมันเป็นข้อความว่าเรากำลังจะมาถึง we are arriving นั่นแหละครับทฤษฎีต่างๆเนี่ยก็เริ่มแพร่กระจายไปทั่วอินเทอร์เน็ต หลายคนก็คิดว่าเธอเนี่ยอาจจะถูกพาตัวไปที่ไหนสักที่หนึ่งที่เธอเนี่ยไม่เต็มใจ จนกระทั่งในวันที่ สิบเอ็ด เมษายนปีเดียวกันครับ ปริศนาทุกอย่างก็ถูกเฉลย เมื่อมีการเปิดตัวตัวละครใหม่ Synthwave Boy ซึ่งเป็นเด็กหนุ่มที่อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ฝั่งตรงข้ามของเธอ เขามีธีมที่แตกต่างจาก Lo-Fi Girl ครับ เป็นดนตรีแนว synthwave แสงไฟนีออน บรรยากาศของโลกอนาคตแบบยุค แปดสิบ ซึ่งนั่นทำให้จักรวาลของ Lo-Fi Girl นั้นกว้างมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเป็นการขยายแนวเพลงของช่องนั่นเองครับ แบบนี้เนี่ยใครที่มีรสนิยมในการฟังเพลงแบบ Lo-Fi Hip Hop ก็ดู stream ของ Lo-Fi Girl ส่วนใครที่ชอบแนว synthwave ก็ดู Synthwave Boy และด้วยความลึกลับหลาย ๆ อย่างของ Lo-Fi Girl นั้น นิกก็ได้พยายามรวบรวมทฤษฎีสมคบคิด หรือว่าทฤษฎีลึกลับสุดหลอนของแฟน ๆ ของเธอในอินเทอร์เน็ต ที่เอามาอธิบายความลึกลับของ Lo-Fi Girl ทั้งหมดได้ ห้า เรื่องด้วยกันครับผมหนึ่งเลยก็คือเธอติดอยู่ใน loop ของเวลา หนึ่งในทฤษฎีเรื่องเล่าที่ดังที่สุดเลยอ่ะนั่นก็คือ Lo-Fi Girl นั้นไม่ใช่แค่ character หรือว่าอนิเมะธรรมดาครับ แต่ว่าเธอคือคนจริงๆ ที่ถูกขังอยู่ใน loop ของเวลา เธอจะนั่งอยู่ที่ริมหน้าต่างวันแล้ววันเล่า อ่านหนังสือ จดบันทึก ฟังเพลง ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่ครับ แต่ว่าเธอกลับไม่เคยเปลี่ยนเสื้อผ้าหรือว่าไม่เคยลุกไปจากที่เดิมเลย ไม่มีใครรู้ว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยเธอเป็นใครหรือว่ามาจากไหน บางคนใน Reddit เนี่ยถึงกับเปรียบเทียบไปถึงเรื่อง The Back Room เลยครับว่าเธอเนี่ยอาจจะหลุดไปในโลกของ Lo-Fi โดยที่เธอเนี่ยไม่สามารถกลับออกมาได้อีกเลยครับ สอง ทฤษฎีจ้องมองผ่านหน้าต่าง หรือมีบางอย่างอยู่ที่นอกหน้าต่างของเธอ ถ้าหากเราสังเกตดีๆเนี่ยเธอมักจะเงยหน้ามองออกไปที่หน้าต่างเป็นระยะระยะ ว่ากันว่าเธอเนี่ยไม่ได้มองไปที่วิวของเมืองครับ แต่เหมือนกับว่าเธอกำลังหวาดระแวง จ้องมองไปที่บางสิ่งบางอย่างที่อยู่ข้างนอก มีบางคนเนี่ยคิดว่าหน้าต่างห้องของเธอเนี่ยมันไม่ได้มองไปเห็นวิวของเมืองแบบปกติ แต่ว่ามันกลับเป็นสถานที่ลึกลับหรือว่าโลกคู่ขนานที่เธอนั้นถูกขังอยู่ ว่ากันว่าหากใครที่พยายามแก้ไขภาพนะครับ หรือว่าส่องมองไปที่กระจก อาจจะเห็นเงาที่แปลกประหลาด หรือว่าดวงตาของใครบางคนที่กำลังจ้องมองกลับมาที่ Lo-Fi Girl อยู่ซึ่งทฤษฎีนี้เนี่ยมันก็ทำให้แฟนๆของเธอหลายคนนั้นพยายามซูมไปที่หน้าต่างของเธอ แล้วก็เริ่มหลอนกับภาพสะท้อนที่ปรากฏอยู่บนกระจกครับ สาม ทฤษฎีที่ว่าเธอกำลังขอความช่วยเหลือ บางคนเนี่ยสังเกตเห็นว่า Lo-Fi Girl ที่กำลังเขียนหนังสือหรือว่าเขียนอะไรบางอย่างอยู่บนสมุดโน้ตเนี่ยเธออาจไม่ได้ทำการบ้านธรรมดาธรรมดานะครับแต่เธอกำลังพยายามส่งสัญญาณเพื่อขอความช่วยเหลือ ด้วยท่าทางของเธอที่เหมือนกำลังจดบันทึกอะไรบางอย่างอยู่ แต่ว่าไม่มีใครที่สามารถอ่านได้ มีคนเนี่ยสงสัยว่ามันอาจจะเป็นรหัสมอสหรือเปล่า มีผู้ใช้งาน Reddit บางคนครับถึงกับอ้างว่าเขาเนี่ยสามารถถอดรหัสนี้ได้ แล้วก็พบกับข้อความที่ถูกเขียนออกมาว่าช่วยด้วยหรือว่า help ซึ่งนั่นมันก็ทำให้เกิดการโต้เถียงกันของคนสองฝ่ายครับว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือว่าเขาแค่มโนขึ้นมา แต่ว่าถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะเป็นการมโนขึ้นมานะครับ แต่แฟนๆของ Lo-Fi Girl หลายคนเนี่ยเชื่อว่า Lo-Fi Girl เองนั้นน่าจะเป็นอะไรที่มากกว่าแอนิเมชันหรือว่าเป็นแค่การ์ตูน ทฤษฎีข้อที่ สี่ ครับ ห้องที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ถ้าคุณสังเกตดีๆเนี่ยห้องของ Lo-Fi Girl นั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเล็กน้อยตลอดเวลาในแต่ละปีแต่ละปีครับ มีบางคนเนี่ยสังเกตว่าห้องของเธอนั้นเปลี่ยนไปแบบเงียบๆเนียนๆ แล้วก็มีบางช่วงเนี่ยเหมือนกับว่ามีเงาของใครบางคนเนี่ยที่อยู่ข้างหลัง แล้วการอ่านหนังสือของเธอนะครับมันก็เหมือนกับการอ่านซ้ำไปซ้ำมาเหมือนกับว่าเธอเนี่ยไม่เคยอ่านหนังสือจบเลยด้วยซ้ำบางคนคิดว่านี่อาจจะไม่ใช่เพียงแค่การอัปเดตจากกราฟิก แต่พวกเขาเชื่อว่าทุกอย่างทุกร่องรอยที่มีการเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นเพราะว่าเธอกำลังจะพยายามหนีออกจากที่นั่นนั่นเองครับ และ ห้า ครับผมทฤษฎีที่บอกว่า Lo-Fi Girl นั้นเคยมีคนก่อนหน้านี้ มีคนตั้งข้อสังเกตว่า Lo-Fi Girl นั้นอาจจะไม่ใช่คนแรกที่ถูกขังอยู่ที่นี่ ก่อนหน้าที่เธอจะกลายมาเป็นมาสคอตนั้น เคยมีตัวละครตัวอื่นที่คล้ายกันเคยอยู่ที่นี่มาก่อน แต่ว่ากลับถูกเปลี่ยนไปครับ บางคนเนี่ยเชื่อว่าคนก่อนหน้าเธอเนี่ยหายไป แล้วเธอเป็นคนใหม่ที่เข้ามาแทนที่ มันทำให้สงสัยว่าแล้วเมื่อไหร่ครับที่ Lo-Fi Girl คนนี้เนี่ยจะหนีออกจากที่นี่ได้ อ่ะทุกคนครับหลังจากฟังเรื่องนี้ทั้งหมดแล้วเนี่ยนิกเชื่อว่าหลายคนคงอาจจะเปิดไปที่ช่อง Lo-Fi Girl แล้วก็ไปพินิจพิจารณาดูว่าเฮ้ยห้องมันเปลี่ยนไปแบบที่พี่นิกบอกหรือเปล่า หรือว่าเธอเนี่ย พยายามมองออกไปที่กระจกข้างนอกเป็นระยะระยะหรือเปล่า มันมีอะไรอยู่ในกระจกนั้นหรือว่า Lo-Fi Girl คนนี้เนี่ยเป็นคนใหม่ที่เคยมาแทนที่คนเก่า เรื่องราวมันเป็นยังไงกันแน่ อันนี้ก็จะบอกว่าทุกอย่างนะครับมันก็เป็นทฤษฎีนะครับเป็นข้อสังเกตของแฟนๆ Lo-Fi Girl หรือว่าผู้ใช้งานโซเชียลอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาสังเกตแล้วเขาก็สร้างทฤษฎีสมคบคิดที่มันคล้ายๆกับว่าเกิดจากการมโนเกิดจากการจินตนาการของพวกเขาครับผม ซึ่งถ้าหากว่าคุณฟังแบบไม่คิดอะไรมาก มันก็เป็นเรื่องราวที่สนุกสนาน ลึกลับ แล้วก็มีเสน่ห์เป็นความบันเทิงอย่างหนึ่งนั่นเองครับ ทุกอย่างเนี่ยมันอาจจะมีอะไรมากกว่าที่เราเห็นก็ได้ ทุกคนว่าไหมอ่ะในที่นี้นะครับใครที่เป็นแฟนของ Lo-Fi Girl หรือว่าใครที่ชอบฟังช่อง Lo-Fi Girl ชอบ Synthwave Boy เนี่ยก็คอมเมนต์บอกนิกด้วยนะครับ ส่วนนิกเนี่ยชอบมากนะครับ Synthwave Boy ฟังบ่อยมาก ฟังแล้วทำงานแบบโฟกัสมากๆเลยครับผม อ่ะ หวังว่าทุกคนนะครับจะชอบเรื่องราวที่นิกเอามาเล่าให้ฟังในวันนี้นะฮะ และใครที่มีเรื่องแปลกๆ คอมเมนต์บอกได้เลย หรือว่าจะส่งข้อความมาบอกนี้นะครับ ทาง inbox ในเพจก็ได้ เหมือนกับที่น้องหลายคนเนี่ยส่งเรื่องเข้ามาให้นิก แล้วนิกเนี่ยก็เอาไปหาข้อมูลต่อแล้วก็มาเล่าให้กับทุกคนฟัง อ่ะ ยังไงใครที่มีเรื่องน่าสนใจก็บอกต่อกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยคงต้องขอลาไปก่อนแล้วครับผม หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม วันนี้เนี่ยลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ